ครับผมครับสวัสดี FC รถไถ New Holland ทุกท่านนะครับผม เจอกันแล้วครับที่ร้านเรืองชัยมอเตอร์นะครับผม พบพ้อกันอีกแล้วนะครับสำหรับเซลล์พงษ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเซลล์พงษ์จะมานะครับรีวิว รถแทรกเตอร์ New Holland ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ ตอนนี้นะครับจะมีตัว 5.90 Cab Air นะครับ ตอนนี้ทางร้าน ก็น่าจะเหลืออยู่คันเดียวนะครับ ตอนนี้นะฮะคันนี้นะฮะ TD 5.90 Cab ทีนี้พอดีตัวนี้ ลูกค้าเขาจองไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ หลุดจองนะครับ ตอนนี้เซลพงษ์จะมาแนะนำนะครับตัวนี้นะครับ 5.90 Cab Air นะฮะ ตอนนี้ผมมีราคาให้พิเศษสุดนะครับ เป็นเงินช่วยดาวน์นะฮะสำหรับตัวนี้เลยนะครับ 5.90 นะฮะ ให้ราคาช่วยดาวน์ในราคาที่พิเศษ แต่ยังไม่ได้บอกนะครับว่า ส่วนลดได้เท่าไหร่ แต่ให้ เยอะพอสมควรนะครับ ราคาตัวนี้นะฮะ 5.90 Cab Air นะครับฟังไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ไปจะเป็นเงินช่วยดาวน์นะครับ ให้ราคาพิเศษสุดเลยตอนนี้นะฮะ ถือว่าให้เยอะพอสมควรนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับที่กำลังมองหาดูอยู่ 5.90 Cab Air นะครับตัวนี้นะครับสามารถ ติดต่อหลังไมค์ได้นะครับผมตัวนี้ผมให้ราคา ส่วนลดช่วยดาวน์พิเศษนะครับสำหรับตัวนี้เลย 5.90 Cab Air นะฮะตัวนี้ 90 แรงม้านะครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0895401575 นะครับ ส่วนลดพิเศษเลยครับ หลังไมค์ได้นะครับผม สวัสดีครับ